สวัสดีครับ ผมกัตจาก Good Food นะครับ วันนี้ผมอยู่ย่านพระนคร ผมจะพาทุกคนมาทานร้านซูชิแบบให้ได้ลับมากๆหนึ่งร้านนะครับ ที่มีชื่อว่า Here by Hand นะครับ ร้านนี้อยู่ตั้งอยู่ใกล้ๆวัดบวรนะครับ ร้านนี้บอกว่ามันเป็นร้านที่มี character ของตัวเองมากๆ เจ้าของเนี่ยพี่แป๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นซูชิเชฟนะครับเขาก็คือคนรักการทำอาหารที่เข้าใจอาหารให้เกียรติอาหารมากๆ แล้วก็อยู่กับ seafood อาหารทะเลมาสักพักหนึ่งก็เลยมีความรู้เรื่องนี้ แล้ววันนี้ที่นี่จะลับขนาดไหนจะอร่อยขนาดไหนน่าสนใจยังไงติดตามชมกันเลยนะครับ ร้านลับมากครับเราต้องใช้เวลาในการเดินไปเนี่ยประมาณ ห้า นาที ขึ้น สาม ชั้น ลง หนึ่ง ชั้น ถึงจะเจอร้าน ตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมพาไป นี่ครับเราขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตามมาเราจะไปในซอกประตูนี้เอง ร้านมันลับมากอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปหนึ่งชั้นแล้วเราจะเจอร้าน Here by Hand นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงมาชั้นสองนะครับ มายังไม่ถึงร้านเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอร้านอยู่ในหลืบเล็กๆนี่ไปกันตามมาครับ
ชื่อ Here by Hand นะครับเหตุผลที่ชื่อ Here by Hand ก็คือ Here by Hand แล้วผมมีน้องสาวผมเลยเป็นเฮียเวลาน้องสาวคุยกับเพื่อนเขาก็จะได้บอกกันว่ามาร้านเฮียส่วนเหตุผลที่มาทำซูชิ omakase เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ครับไม่ได้เรียกตัวเองว่าซูชิเชฟชอบทานซูชิถามว่า เหตุผลที่เราไม่เรียกตัวเองว่าซูชิเชฟเพราะว่ากว่าคุณจะเป็นซูชิเชฟได้คุณต้องรู้ องค์ประกอบหลายๆอย่างและคุณต้องแม่นจริง ทำงานกับ seafood มาเป็นเวลาหนึ่งวัตถุดิบของประเทศเราดีๆมีเยอะมาก ปัญหาที่มันเกิดคือการขนส่งและการไม่เข้าใจ ของทั้งคนที่ขนส่งคนที่รับมาคนที่เป็นคนตกปลาเองด้วยซ้ำซึ่งเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลมากๆยินดีและดีใจ คนญี่ปุ่นได้เอาปลาไทยไปทำ เยอะแยะมากมายและนานมาแล้วด้วยก่อนที่พวกเราจะรู้ด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าเขาก็ เขาไม่ได้มองว่าอันนี้เป็นปลาไทยหรืออันนี้เป็นปลาญี่ปุ่นหรืออันนี้เป็นปลาจากประเทศไหนเขามองว่าอันนี้คือปลา
โอเคครับ หลังจากที่เราหาทางเข้ามาถึงร้านแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเรียกว่าออเดิร์ฟจานแรกเลยกัน เป็นอาหารทานเล่นนะครับ เชฟก็บอกว่าเป็น split pea นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆถั่วลันเตาเอามาบด แล้วก็มีตัว grape มีตัวองุ่นนะครับ ที่เอามาคลุกกับตัว oyster sauce ก็คือซอสหอยนางรม แล้วก็จะมีตัวของที่เป็น เอ่อ เอ็กซ์ โอ ซอสด้วยนะครับ ข้างบนที่เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยก็คือโรยงาขี้ม่อนนะครับ ชิมดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อืมอร่อยอ่ะ texture เอออธิบายยากเหมือนกัน มันมีความมันมันนวลนวลถั่วถั่วนะข้อข้อดีก็คือมันมาตัดกับไอตัวรสชาติที่เป็นองุ่นที่มันมีความเปรี้ยวมีความหวาน แล้วมันก็มีกลิ่นหอมๆแบบทะเลทะเลครับที่มันคลุกเคล้าเข้าไปเออกินแล้วเรียกน้ำย่อยได้ดีเลยอ่ะนวลนวลเค็มเค็มนิดนิดหอมหอมในปาก อร่อยดี อันนี้เป็นจานที่สามนะครับ สวยงามมากเลย เป็นส่วนซี่โครงของตัวทูน่าขูดออกมาฮะหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านากาโอจินะครับ มาทานคู่กับตัวลูกไหนที่เอาไป roast มาที่เอาไปผัดมานะครับ แล้วก็จะมีตัวไข่ปลาข้างบน แล้วก็มีผักขยงด้วย ตัวนากาโอจิครับเขาเอาไป age ในเลือดของเขาเอง สีมันจะมีความ oxidize หน่อยนะครับ อืม ในตัวความเข้มข้นส่วนนากาโอจิมันเคลือบเคลือบลิ้นไปเลยคือเรียกว่ารสชาติทูน่ามันมาเต็มปากเลย impact มากอะ่ะแล้วก็มันมีความมาตัดรสเปรี้ยวหวานกับไอตัวลูกไหนโอ้ยดีแล้วมีเค็มๆนิดๆนะเพิ่มความสนุกของไอตัวไข่ปลาด้วยครับ โอ้ยอร่อยก็บอกว่าเนื้อปลาที่เอจมาเข้มข้นมากใครชอบแบบทูน่ารสอย่างเงี้ยต้องลอง อืม นี่นี่คือจานที่ห้าแล้วที่จะบอกว่าตั้งแต่ไล่มานะ มันก็เรียกว่าไม่เคยทานแบบซูชิบาร์แบบนี้ที่เป็นมีความตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ารสชาติแต่ละจานเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างไอ้ตัวนี้เนี่ยข้างบนที่เห็นเป็นผลยังไงก็คือตัวแอปเปิลลูกเล็กนะครับ ส่วนสีดำๆข้างล่างเนี่ยมันคือตัว olive ดำนะครับ ข้างบนตัวนี้คือปลาซาดีนตัวเล็ก แล้วก็จะมีตัวใบบัวบกฉีกมานะครับ แล้วก็จะมีผิวมะกรูดขูดนึกรสชาติกันไม่ออกใช่ไหมครับ มาผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวลองชิมกันดู อืม รสชาติแนวมากเลย ในคำแรกที่กินตัวไอ้มะกอกดำเข้าไปอ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกว่ามันมีผสมขององุ่นเข้าไปด้วย มันก็เลยทำให้เพิ่มรสหวานเปรี้ยวกลมๆ แล้วผสมกับมะกอกที่มันไม่ได้โดดเกินไป แล้วก็มีตัดความเค็มของซาดีนตัวเล็กนะครับ แล้วไม่กลิ่นหอมๆของตัวใบบัวบกเอ้ยแล้วก็มีมะกรูดด้วย แล้วกัดแนมกับแอปเปิลลูกเล็กนะ มันเปรี้ยวหวานกลมๆในปากกำลังดีเลย ถ้าใครนึกรสชาติไม่ออกต้องลองมาทานกันดูนะครับ
ปลาข้างล่างจะเป็นปลาเก๋ากับปลาช่อนทะเลนะครับเอชนะครับคลุกกับน้ำมะนาวเกลือแล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นตัวซูชิคำแรกนะครับ เป็นปลาทูน่าเป็น yellowfin นะครับ ข้างบนเป็นผงๆนี่คือผงกาแฟ อืม อืม ตัวทูน่า yellowfin เอาไปหมักคอมบุข้ามคืนนะครับ แล้วก็ข้าวมันมีความเปรี้ยวหวานเออกำลังดีแล้ว แล้วมันมีตัดกลิ่นกาแฟ ไม่ได้มีความขม แต่มันมีความคาราเมลหอมๆนวลๆผสมกับเนื้อปลาอุ๊ยดีอะสนุก อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ อร่อยครับ ครับคำต่อมาเป็นจาระเม็ดดำนะครับ มี olive oil แล้วก็มีพริกไทยดำด้วย มาแนวอีกแล้ว นี่มาชิมดีกว่า อืม เผ็ดอ่อนๆของพริกไทยดำมีรสชาติหอมของพริกไทยดำแล้วตัดตัดกับเนื้อปลาจาระเม็ดหูดีอ่ะทุกๆคำมันมีการไล่ระดับและมีความสนุกเนาะอย่างที่ผมบอกว่าด้วย element ที่เชฟเขาใส่เข้าไปมันคาดเดาไม่ได้ว่ารสที่มันออกมามันจะเป็นยังไงแล้วมันยิ่งกินแล้วมันยิ่งแบบมันมีความตื่นเต้นแล้วมันไม่ตื่นเต้นไม่พอมันดีมันนวลมันมีความหอมอร่อยอยู่ในผักด้วย นี่ครับคำนี้พิเศษครับรับจากมืออย่างกับอูนินะฮะเป็นซูชิปูม้าแล้วก็เป็นยูซุมิโซะข้างบนนะครับ อืม แม่เจ้าอร่อยมากเลยเนื้อปูหวานเด้งชิ้นใหญ่มีความหอมของต้มยูซุมีความเค็มๆเล็กๆแล้วมันดันให้มันปูมันอร่อยยิ่งขึ้นมันยิ่งหวานธรรมชาติยิ่งขึ้นอ่ะอมเปรี้ยวนิดๆนะโอ้อร่อยจริงจัง ในคำต่อไปนะครับเป็นชิโรเอบินะครับแล้วก็ข้างบนเห็นเหลืองๆนี่คือ mustard oil ไม่เคยกินเหมือนกันที่แบบว่าเอาตัวชิโรเอบิมาใส่ mustard oil อืม คือไอตัวชิโรเอบิมันหวานมันนวลมันนุ่มอยู่แล้วตัว mustard oil มันไปแบบเผ็ดเผ็ดซ่าๆรสชาติมัสตาร์ดมันไปเคลือบลิ้นทำให้มันมีแบบกระตุ้นอ่ะเขาเรียกว่ากระตุ้นลิ้นทำให้มันสนุกมากขึ้นนะครับเนี่ยแล้วมันก็มีกลิ่นแบบฉุนๆมัสตาร์ดผสมเข้าไปดีอย่างไม่น่าเชื่อที่เวลามันผสมกันมันทำให้คำนี้มันไม่น่าเบื่อมันทำให้คำนี้มันสนุก มาทานโดยเป็นซูชิบาร์ไม่เคยเจอตัวหอยแมงภู่มากับซูชิมาก่อนนะครับอันนี้เป็นหอยแมงภู่ไทยนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอหอยแมงภู่ไทยตัวไซส์ขนาดนี้ด้วยโอ้แล้วก็เสิร์ฟมาแบบเย็นๆเหมือนข้าวซูชิอะครับ อืม ไม่กลิ่นมะกรูดมีรสชาติเค็มๆอืมอร่อยคือมันมาพอดีเลยผสมกับสต๊อกบาร์แล้วมันมีความเค็มธรรมชาติแต่กี้นี่ผมนึกว่าเอาไปดองอะไรแบบถ้ามันเค็มแบบรสธรรมชาตินวลๆอยู่ในปากแล้วมันมีความกรึบๆของหอยยังไม่คิดว่าหอยไทยจะทำได้ดีขนาดนี้อันนี้ตบมือจริงๆครับ นะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาชิมร้านซูชิลับๆที่เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆ แล้วก็เคารพวัตถุดิบมากๆ แล้วก็พยายามนำเสนอของปลาไทยต่างๆ มารังสรรค์ต่างๆ ให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นก็เรียกว่าผมไม่เคยกินซูชิ omakase ในเมืองไทยที่รสชาติดี แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอร่อยขนาดนี้นะครับมันจะไม่เหมือนร้านซูชิอื่นที่มันมาเป็น pattern นะครับที่นี่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยแล้วต้องบอกว่าประทับใจแล้วสนุกตื่นเต้นทุกทุกคำเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดนะครับว่าถ้าใครสนใจมาทานเนี่ยจะใส่รายละเอียดอยู่ข้างล่างลิงก์นะครับลองไปกดลงไปทักพี่แป๊บเขาดูนะครับว่าเขาสะดวกวันไหนที่ไหนนะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย